สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง GoIGI FIFATV นะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมา Review นักเตะ กองหน้าครับผมตัวดำล่ำบึกตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือโรเมลู ลูกากูในปีบอลโลกปี 14 นะครับผม ซึ่งราคาไม่แพงอีกแล้วครับผม แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ แข็งแกร่ง แล้วก็มีความเร็วกับจบสกอร์นี่ค่อนข้างที่จะ แจ่มแมวมากครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม แล้วก็ เป็นตัวที่แบบค่อนข้างที่จะนิยมครับผมสำหรับเมืองไทยเพราะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะสูงน้ำหนักเยอะแล้วก็แข็งครับผม เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดู stat ของโรเมลู ลูกากูในปีนี้กันเลยนะครับผม สักครู่นะครับ โอเคครับสำหรับลูกากูในปีนี้นะครับผมจบสกอร์เริ่มต้นที่ 80 เลยนะครับผมพลังการยิง 86 ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะคมแล้วก็ยิงแรงมากๆเลยนะผมส่วนยิงไกลอยู่ที่ 77 ครับ วอลเล่ด้วยหน่อยครับอยู่ที่ 66 หม่งบอล 77 ความเร็ว 83 สปีดต้น 79 ปฏิกิริยา 71 แข็งแกร่ง 84 ส่งสั้น 69ครับผม ควบคุมบอล 79 เลี้ยงบอล 76 ครับผมเตะลูกโทษ 82 ยิงตำแหน่ง 70 78 นะครับผมคล่องตัว 54 กระโดด 71 ความอึด 70 สมดุลนี่น้อยมากๆครับผม 54 ส่งไกล 63 เปิดบอล 66 เลี้ยงบอลเร็ว 71 แล้วก็ค่าดุดันนี่อยู่ที่ 70 เลยนะครับผม แล้วก็ ดูจากตรงนี้นะผมตอนนี้ผมเล่นแบบเล่นใช้เองเลยนะ ผมว่าแม่งเป็นตัวที่คมมากๆเลยนะผม แล้วก็เร็วแล้วก็แข็งมากๆ แต่เรื่องวอลเล่แม่งโอ้โห หมาไม่แดกครับผมแบบว่าถ้าเกิดแบบเป็นตัววอลเล่ดีๆพอไปยิงปุ๊บมันก็จะพุ่งเข้าหาโกใช่ไหมผม อันนี้มันพุ่งหาอากาศเลยครับผมลอยไปบนคานนู่นนะครับ ไปไหนก็ไม่รู้ครับ แนะนำถ้าเกิดตอนเล่นอย่าให้มันวอลเล่ครับ ให้มันยิงแบบเต็มข้อหรือว่าพวกยิงเลียดอะไรอย่างนี้ดีกว่าแม่งยิงโคตรแรงนะครับผม ส่วนเรื่องเล่น skill ผมก็ คนสมมติถ้าเกิดว่าคนซีเรียสหน่อยก็ไม่แนะนำนะผมแต่ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียส ก็ได้ครับผมมันก็พอเล่นได้ครับผมเล่นได้แต่ท่าโยกครับผมท่าโยกนี่จะเล่นได้ดีเลยครับผมเพราะมันแข็งครับผมเดี๋ยวในไฮไลท์จะมีช็อตโยกของมันให้ดูครับผม เอามาถึงพลังแฝงมันบ้างครับผมพลังแฝงมันคือ Transfer Offside Trap ครับผมหรือเอาชนะกับดักล้ำหน้านั่นเองนะครับผม พลังแฝงที่2คือ Flair ผมก็คือ เมื่อครองบอลมันจะมีแบบ ทักษะหรือ action ต่างๆครับผมเช่นแบบตอกส้นให้หรือว่าแบบ ส่งบอลแบบไม่มองอะไรประมาณนี้นะครับผม เรื่องราคานี่ก็อยู่ประมาณ M 1 M M เดียวเองครับผม ถือว่าค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะครับ แนะนำสักบวก3ครับผม แม่งแข็งยังกระหินครับผม ไอ้ดำคนนี้น้ำหนักตัวนี่ค่อนข้างที่จะเยอะและส่วนสูงด้วยครับผมเอาละครับมาดูประวัติส่วนตัวบ้างนะครับ ลูกากูในปีนี้ผม สัญชาติที่เขาเล่นให้คือเบลเยียมครับผมแล้วก็สโมสรที่ค้าแข้งให้คือเอเวอร์ตันนะครับผมอายุค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผม22 ปีแค่นั้นเอง น้ำหนัก 94 กิโลกรัมส่วนสูง190ครับผมรูปร่างมาตรฐานแล้วก็เท้าข้างที่หนักคือเท้าซ้ายผม5แล้วก็เท้าขวานี่อยู่ที่4เลยนะผมส่วน skill move คือ3 skill เล่นท่านั่นคือ3ดาวนะครับผม ถือว่า ไม่ถูกไม่แพงนะแต่ค่อนข้างที่จะคุ้มเพราะมันค่าแข็งแกร่งนะดูสัดส่วนของมันนะส่วนสูงนะความน้ำหนักนี่เยอะมากๆครับผม แข็งมากๆเลยครับเอาครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราดู ไฮไลท์การทำประตูของนักเตะตัวนี้กันเลยครับ เอาละครับจังหวะแรกปีโลครับแทงมาให้โดครับโดวิ่งครับวิ่งแล้วครับเห็นเสื้อลอยได้อยู่ข้างบนครับส่งไว้ให้ครับก็ยิงเข้าไปครับ ไม่ใช่ครับผมลูกากูเองครับ นี่ครับดูวิ่งมาครับเห็นไหมครับว่ามันเป็นตัวที่หาช่องค่อนข้างดีและค่อนข้างเร็วดูมันวิ่งครับ หน้าตาแตกเลยครับจังหวะนี้ครับโดโยงครับเห็นลูกากูวิ่งครับเห็นว่าการหาช่องมันนะครับผมดูเบียดไม่เข้าต้องโยกมาแล้วก็ยิงอย่างนี้ครับผมตามธรรมเนียมไป เดี๋ยวดูอีกทีมันเป็นตัวที่เบียดไม่เข้าเลยครับผมสแมัสมดุลน้อยก็ตามดูครับผมมันวิ่งมาดูความเร็วนะครับแล้วดูเนี่ยครับตอนมันโดนแท็กเนี่ยครับปกติเป็นกองหน้าตัวเล็กต้องเซใช่ไหมผมนี่ยืนแข็งเป็นหินผาเลยครับผม เรียกว่าเราแล้วเฟอร์ดินานครับเฟอร์ดินานส่งให้อิบาแทงมาแล้วแล้วดูครับดูความแข็งมานะครับดูครับแข็งจนเป็นโจรนะผมขโมยบอลมาครับแล้วก็ยิงเลียดๆเข้าไปครับเสียบมุมไปเลยครับ ค่อนข้างที่จะคมแล้วก็แข็งบวกความเร็วดูความเร็วของมันและความแข็งครับผม เบียดปีเก้มาแย่งบอลไปยิงเลยครับผม จังหวะนี้ครับกองหลังตัดบอลได้ครับผมอยู่ที่โรลงกอเซลนี่ส่งให้โดครับโดตักบอลมาให้ครับนี่ครับดูขโมยบอลมาอีกแล้วเนี่ยแล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งที่ผม อยากจะพูดคือลูกมั่วครับคือประมาณว่ามันเร็วแล้วมันตัวมันใหญ่ครับผมลูกมั่วมันค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยนะครับผม เนี่ยครับคือข้อดีของพวกนักเตะตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็มันมีความเร็วอีกต่างหากแล้วตอนนี้ก็โดนบ่นแล้วก็ขออภัยเข้าไปครับเพราะผมทำ Review ให้ดูอยู่ครับ ขออภัยด้วยนะครับ มาดูจังหวะต่อไปเลยนะครับผม จังหวะต่อมาครับปีโลครับส่งให้โดครับ โดกระชากขึ้นไปแล้วครับผมกระชากขึ้นไปครับแล้วก็ตับกลับมาอยู่ที่อิบาส่งให้ลูกากูติดครับผม แล้วก็เป็นลูกล้ำหน้าไปนะครับผม แล้วก็เปิดบอลมาแล้วก็อ้าว ต้องขอบคุณเขาแล้วครับผมแล้วก็โยกมาก็ยิงเข้าไปครับนี่ครับอย่างที่บอกว่า skill move แค่3ดาวก็จริงครับ แต่ถ้าเกิดเล่นท่าโยกนี่แม่งโคตรได้เปรียบแล้วสำหรับตัวนี้ เนี่ยรู้โยกมาโบ๊กองหลังหายเลยครับผมแล้วก็โดนบ่นอีกแล้วครับแล้วก็เนี่ยครับดูมันกระชากครับผม กระชากทีหายเลยครับดูครับโดส่งครับ เนี่ยดูครับส่งให้ลูกากูลูกากูกระชากครับเห็นช่องที่พอกระชากและกระชากเลยครับเบียดไม่เข้าแน่นอนกองหลังถ้าเกิดไม่ใช่แบบกองหลังพวก ฮุมเมลอะไรพวกนี้แล้วมาดูจังหวะนี้ครับปิโลโยกครับผมตายห่าไปแล้วกองหลังเขา ตายห่าไปเลยครับเป็นไงครับ ถ้าโยกแม่งโคตรได้เปรียบดูโยกก็ตายห่าไปแล้วครับเป็นลมไปเลย ไม่ใช่ครับเขาสไลด์เฉยๆครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ โยกแม่งโคตรได้เปรียบผมแล้วก็เนี่ยครับเล่นชิงกันนะเฟอร์ดินานด์กับโยส่งให้เดียร่าเดียร่าส่งให้อิบาอิบาส่งให้ลูกูกระชากก็ยิงเต็มข้อไปครับ อย่างที่บอกก็ลูกยิงเต็มข้อแม่ง โคตรดิบเถื่อนครับเท้าแม่งหนักอยู่แล้วลูกากูครับ ดูว่าดูมันกระชากครับโบ๊ะยิงบัง เรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ครับเซนเตอร์ครับผมโยกมาให้อิบะเอ้ยโยกให้ลูกากูครับผมลูกากูโยกครับผมแล้วก็ยิงเข้าไปครับกองหลังเขาเป็นอะไรกันมา สไลด์สองตัวไหมวะ ดูว่าผมวิ่งมา อ้าว กดผิดครับผมขอโทษนะผมอ้าว เอาครับผมสำหรับนักเตะตัวนี้นะผมบอกเลยนะถ้าเกิดใครเล่นสไตล์ด็อกบาร์นะแล้วก็แบบ สไตล์ด็อกบาร์ผมว่ามันกึ่งกึ่งด็อกบาร์กับเอโต้เลยนะตัวเนี้ยแต่ว่าเป็น ด็อกบาร์สักสองถ้าเกิดมีสามส่วนนะด็อกบาร์สักสองแล้วก็อีกหนึ่งส่วนคือ เอโต้นั่นเองนะครับผมส่วนเรื่องความคมก็นะครับอย่างที่เห็นนะครับผมว่าลูกยิงเต็มข้อครับลูกแปรเลี่ยนนี่แม่งแรงทุกลูกครับผม แต่อย่าแนะนำผมลูกวอลเล่แม่งอย่ายิงนะผมแนะนำเลยแม่งยิงหมูยิงหมามากครับส่วนเรื่องเล่นท่าก็ ไม่ค่อยมีปัญหาสำหรับผมนะผมเพราะผมเล่นท่าไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วเล่นแต่พวกท่าโยกเนี่ยครับ นี่ข้อดีของมันนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหาช่องดีให้ผมอย่างที่เห็นว่ามันชี้ไม้ชี้มือตลอดนะผมทำให้ แทงบอลไปให้มันได้และส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือมันแข็งครับลูกมั่วแม่งดีชิบหายครับผมเอาละสำหรับข้อเสียมันก็คือ เนี่ยครับลูกวอลเล่เนี่ยไม่ดีแล้วก็ความคล่องตัวที่เล่นท่าได้แค่ท่าเดียวหรืออาจจะไม่คล่องครับแต่ว่าถ้าเกิดเล่นท่าโยกก็พอถูถ่ายได้ครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงคือ เรื่องลูกหม่งครับผมอาจจะทำไม่ดีด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะแต่แม่งหม่งไม่ได้เลยครับผม เอาละครับสำหรับข้อดีข้อเสียของลูกากูก็จบแล้วครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช anel ผมด้วยครับผมก็ติ FIFA TV ครับผมส่วนตอนหน้าจะเป็นตัวอะไรกดติดตามไว้เลยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ